ฉันคือลาสนินจา มีศักดิ์เป็นหลานของอิงาสกิโยชิทากะ ผู้รับสืบทอดปณิธานนั้นมา อิงาสกิทาคารุไงล่ะ เร่าร้อนสุดๆเลยปู่เอ้ย ไม่ขอเร้นกาย ขอวาดลวดลายแล้วกันไปเลย
ไม่ต้องรอหรอกครับ คุณลุง
สีนี้ โอ้โหนึกว่าค้างคาว
คาโต้คลาวยาคุโมะ อยู่ที่นี่แหละนายเองก็ช่องโหว่เยอะเหมือนเดิม easy ซะจริง กระบวนการนินจา คาคุเรนเจอร์ นินจาเรด ซาสึเกะฟาดฟันสิ่งชั่วร้ายที่แฝงในตัวคน นั่นแหละนินจา
I am Ninja of Ninja กระสุนแสงสีเขียว นินจาเวหาชูริเคนเจอร์ มาแล้ว No no ชูริเคนเจอร์ตั้งหาก อย่าเข้าใจผิดล่ะ มีไม่ได้มาจะเป็นเพื่อนเล่นหรอกนะ
<laughs> ไม่เจอกันนานนะทากะจังฟูจัง เจ๋งเหมือนเดิมเลย ยักษ์คุงคำแนะนำกับวิธีแก้ปัญหาวิชานินจา แบบว่าอ่านคู่มือเตรียมไว้ก่อนจะได้ทำตัวถูกทากะจังต้องไม่คิดอะไรเยอะแน่ ดีละลุยแล้วนะอย่า
น่านายใจนักกับอีกแค่พวกชั้นต่ำพันนี้แค่นี้เองเหรอจะตัวสีแดง สุดท้ายแล้วก็ดีแต่ปากสิท่าคนยังไงก็เหนื่อยเปล่านะแต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมไม่เบาที่กล้ามาต่อกรกับข้าคนนี้นะ
พระจันทร์สวยดีจริงๆ ความหวาดกลัวของนินจานี่คล่องคลอดีชะมัดข้าจะเค้นเอาความหวาดกลัวจากตัวพวกมัน เพื่อคืนชีพให้แก่ท่านพ่อเอง พวกนายเองก็ไม่ต่างกันหรอก
ที่ผ่านมาพวกเรา คอยเฝ้าดูแลซุปเปอร์เซนไทมาตั้งกี่รุ่นต่อกี่รุ่นกันแล้วล่ะ
โอ้พี่เองเหรอเนี่ย ไม่ใช่ว่าออกไปเร่ร่อนอยู่ข้างนอกหรือยังไงแหงอยู่แล้วอะไอ้นี่น่ะเอาดาบคู่กายนินจามาใช้แบบนี้พี่คิดอะไรอยู่กันแน่ ปู่ที่อยู่บนสวรรค์หนูขอโทษแทนพี่ติงตองด้วยนะคะ ต่อให้พ่อบอกห้ามใช้พี่เขาก็ไม่ฟังอยู่ดี
ความหวาดกลัวยังไม่เพียงพอ ตัวนายท่านเองก็ยังไม่พอ ซึโกโมริ ที่ผ่านมาเจ้ามัวทำอะไรอยู่ฮะ ใช้พลังแห่งความหวาดกลัวทำให้โลกนี้ย่อยยับไปเลย
ขอรับ
เป็นแบบนี้จะให้เราพอใจได้ยังไงกัน
ถูกต้องแล้วล่ะจ้า นาคิจังกับฟุกจังโตขึ้นตั้งเยอะเลยนะเนี่ยทาคารุคุงเนี่ย
แล้วนี่ไง
ไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรเลยนะ ถือว่าเป็นข้อดีของสุดยอดนินจาได้เลยล่ะ แต่อีกมุมหนึ่งเขาอาจเป็นแค่คนไม่เต็มบาทก็ได้
ชื่อของกระผม คือสตาร์นินเจอร์ คินจิ ทาคิกาวะ เกิดที่อเมริกา เป็นนินจาขนานแท้ และเป็นโยไคฮันเตอร์ อันดับหนึ่งแห่งยุค นั่นแหละคือตัวตนของกระผมเองล่ะครับ แม้เป็นนินจาก็ต้องมี Party Night
เจ้าเด็กเมื่อวานซืนพูดจาอะไรไร้สาระ พวกเธอยังใช้โอโทโมะนินที่ฉันประดิษฐ์ขึ้น กันได้ไม่ถึงครึ่งเลยนะ จงหมั่นขัดเกลานินทาลิตี้พวกเธอห้าคนคือผู้สืบทอดของฉันเวลามาถึงแล้วเหล่าบริวารแห่งข้าเอ๋ยจงมาช่วยให้ข้าคิบะนิเกนเงสึผู้ครองใต้หล้านี้ด้วยความหวาดกลัวได้ฟื้นคืนชีพกลับมา
ขบวนการนินจาวายุ เฮอริเคนเจอร์ เฮอริเคนเรด ชีนะโยสเกะคนไม่รู้จัก โลกไม่จารึก เป็นเงาที่พิฆาตความชั่วร้าย นั่นแหละ นินจา
เอาไปอีกหนึ่ง
นายสินะนินจาที่ออกอาละวาดในช่วงนี้ ฉันก็คือ เจ้าสำนักสายโทงาคุเระรุ่นที่ 35 ยามาจิโทฮะ อีกชื่อก็คือ จิระยะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะทาคาฮารุ คนที่เรียกทาคาฮารุมาแล้วก็คนที่ส่งดาบนินจาไปให้เนี่ยคือพ่อเองแหละ
อ๋อฮะ
แต่พ่อไม่ได้บอกว่าให้ใช้มาสักหน่อยนี่นะ
ขอถามอีกครั้งนะเจ้าหนูฉันได้แล้วจะยังไงต่อกับฉันน่ะเหรอ เป็นอะไรขึ้นมาไม่รู้ด้วยนะมาวาดลวดลายไปพร้อมกับผมได้เลยลองหมุนดูสิ
มาวาดลวดลายให้มันเกินบรรยายไปเลย
โอ้ บริวารของนายเหนือหัวนี่เองงานหนักไม่เบาสินะว่าแต่สภาพในปัจจุบันเป็นเช่นไรบ้างแล้วเหนือฟ้าย่อมมีฟ้าเคยเรียนกันมาหรือเปล่าเจ้าพวกเด็กน้อย
ให้ตายสิอย่าให้ฉันต้องวุ่นวายตามหาตัวเธอสิช่างเถอะ เป็นเพราะเธอฉันก็เลยมีโอกาสได้เห็นพวกนั้นสู้ตายเนี่ยนะช่างมันก่อนเถอะนะแสดงให้ฉันดูหน่อยว่านินจาเวทมนต์มันเป็นยังไง
ไม่นึกว่าจะได้พบกันในสถานที่เช่นนี้แม้จะรีบตายไปใหญ่หลานของลาสนินจาเอ๋ย ในวันข้างหน้าพวกเราต้องได้เผชิญหน้ากันแน่ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้